สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแอดอ่ะ
เจอกันอีกแล้วนะคะ
เจอกันอีกแล้ววันนี้เรามาพามาดูในส่วนของด้านแฟชั่นกัน
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราพามากันนี่เลยค่ะ ร้าน Body Glove ค่ะ
อ่าฮะ
ชั้น G ค่ะ สาขาศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตที่เดิมของเราค่ะ
เขาตอนนี้เขากำลังบอกว่ามันมีโปร Mid Year Sale กันอีกด้วยคือลดสูงสุดถึง70%กันเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วสำหรับ
แล้วก็ใช่
Body Glove เขาจะหนักจะเต็มให้ทุกคนเลย
อือหือ ลดคือลดทั้งร้านกันเลยทีเดียวในราคานี้อ่า
นี่ ใช่ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ Body Glove เขาฝากมานะคะ ว่านี้หน้าร้านเขาจะมีตัวสแกน QR code ค่ะสำหรับ
อือหือ
Body Glove นะคะ
น่าเป็นไลน์แอดของเขา
ถ้า ใช่แล้วสแกนเพื่อรับข่าวสารและส่วนลดสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายค่ะ อ่า
ใช่เพราะว่าเราสแกนนั่นแหละเราถึงได้มาร้านนี้ให้ทุกคนได้รู้ว่าแบบร้านนี้เขามีโปร
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็ใครนะคะติดตามอยากติดตามข่าวสารหรือโปรโมชั่นดีๆจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา
อือหือ
<laughs> โอ้ยแอด
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตของเรานะฮะก็
เชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะ แอดมากันค่ะ
อ่า add ไลน์ด้านล่างนี่เลยตรงมุมจอนี่เลยนะฮะแล้วก็หรือว่าจะพิมพ์เอาก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่
ใช่ฮะ
@central_airport ค่ะ
อ่า
มากันโซนแรกกันเลยดีกว่าค่ะแอด
อ่ะโซนแรกนี้ก็จะเป็นโซนเป็นเสื้อโปโลนะฮะเป็นแบบ
ค่ะ
เป็นชาแบบเขาเรียกว่าเป็นไซส์ของผู้ชายแล้วก็ไซส์ของผู้หญิง
ใช่ค่ะ ตรงด้าน
ในครับใช่ฮะ
ใช่ค่ะ ตรงด้านหน้าตรงนี้เป็นของผู้หญิงนะคะ
อือหือ
นี่เลยราคาเดียวค่ะ 395 บาทค่ะแอด
395 บาท
ใช่แล้ว
โอ้ ถือว่าเป็นราคาที่แบบดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับ เสื้อโปโลของ Body Glove เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ นี่เลยค่ะ มีหลายสีให้เลือก
อ่า
อยากจะแบบ ถ้าสมมติอยากจะใส่เสื้อวันละสีก็บอกเลยว่ามา
อือหือ อ่าฮะ
Body Glove ได้ค่ะเขามีทุกสีใช่ใช่
อ่ะครบนะ <laughs> ครบนะ 7 วัน7 สีได้เลยนะ
ใช่แล้วค่ะ หรือใส่เสื้อเป็นคู่ก็ได้เห็นไหม เขาจะมีทั้ง่ชายหญิงแล้วก็สีอย่างเงี้ยอะเหมือนที่หุ่นตัวอย่างเขาใส่ไว้ให้
ใช อ่าแบบเป็นคู่รักกันเงี้ย
ใช่ นี่ หรือจะใส่เสื้อเป็นทีมก็ได้
อ่า
นี่ โอเค
อ่า
เราไปทางซ้ายต่อกันเลยค่ะแอด
ช่วงนี้เซิร์ฟสเก็ตกำลังมาไงกำลังมาแรงนี่ก็จะเป็นแบบเสื้อลายกราฟิกของเขานะฮะก็มีหลายลายมี
ค่ะ ใช
สาม่ลายอุ้ยเยอะกว่าสามลายอีกด้านล่างมันอยู่ด้านล่าง
ใช่ ก็จะดูแบบสไตล์ street street หน่อยนะคะใส่ได้หลากทุกโอกาส
ใช่
เห็นแอดไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหม
จริง ใช่ก็แบบชอบเสื้อแบบลายพวกนี้มากเลยคือมันเข้ากับแบบ
อ่าโอเค
การเล่นเซิร์ฟสเก็ตมาก
แล้วบอกเลยว่ากราฟิกตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่
อือหือ สาม 150 บาท
350 บาทเท่านั้น
อ่า
นี่นะคะมีหลายแบบนี่
อ่า
แอดขอสีเหลืองเลย
เออสีเหลืองก็สวยนี่
สีเหลืองนี่ 350 บาทนะคะ หรือว่าจะเป็นสีดำอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว
อ่ะถือก่อนถือก่อน
อุ๊ยอุ๊ยตายละตายละแอดทำไป
มันรถแรงมันรถแรง
ใช่นี่อันนี้ก็สีดำนะคะนี่
นี่ก็แบบ
หันหลังให้หันหลังให้
อ่ะ เฮ้ยสีเขา match กันได้สวยมากเลยอ่ะ
ใช่นี่ค่ะ Body Glove นะคะ 350 บาท
อ่า นี่เดินเข้ามาก็จะเจอป้ายราคาใหญ่ๆเลย
ใช่
ราคานี้ราคาเดียวนะฮะทางเชลตรงนี้เลย
อุ๊ย ใช่ที่เขาโชว์ตรงนั้นก็สวยเหมือนกันนะสีเห่ลืองสีดำอุ๊ยดูดี
ใช
นี่นะคะบอกเลยว่า350 บาท
ใช่ฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทางนู้นกันเลย
ทางนู้นนี่เป็น favorite ชอบเสื้อสีแบบนี้
อุ๊ย แอดเห็น เลข7ค่ะเลข7ค่ะแอด
ลด 70%นะคะ
ใช่แล้ว
ราคานี้คือลดราคานี้คือในป้ายยังไม่ได้ลดนะคือแบบ
ใช่
เอามาลดกันอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวแอดดูนี้ดีกว่าเสื้อตัวนี้ละกัน
อ่า
ราคาเต็มอยู่ที่ 1,790 บาทค่ะตัวนี้เหลือเท่าไหร่คะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวแอดจะหมุนโชว์
เหลืออยู่แค่ 537 บาท
โอ้537 บาทค่ะตัวนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวแอดต้องมาซื้อ
ต้องมาซื้อนะเพราะว่าเดี๋ยวเข้าหน้าหนาวแล้วไม่ได้ราคานี้นะ
ใช่
ใช่
ขออีกสักตัวเดี๋ยวนะนี่ลายนี้เลยละกันนี่ขอลายพรางนิดนึง
อ่า อะไรนี้แบบ โทนเขียวๆ
อันนี้ราคาเต็มอยู่ที่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ลายพรางเขาแบบพรางแบบมีดีไซน์นะ
ใช่ 960 บาทค่ะให้ร้านกดให้หน่อย
960บาท
ตัวนี้เหลือ
เหลือแค่288 บาท
โอ้โหดีค่ะ
บ้าไปแล้ว
ตายละตายละ 288
บ้าไปแล้วต้องได้แล้วแหละ
ใช่ละต้องได้ละค่ะวันนี้เราต้องได้ค่ะแอด
เฮ้ย
นี่อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องไปทางขวากันนิดนึงเอาเครื่องคิดเลขให้ร้านกดเลยค่ะแล้วเดี๋ยวให้ร้านโชว์มาบอกเรานะว่ากี่บาทอ่ะมาต่อกันที่กางเกงกันบ้างแอด
ไปทางขวา อ่า ขอดูกางเกงหน่อย
ราคาเต็มเท่าไหร่
ขอดูราคากางเกงไหนนะป้าอยู่ไหนนะ ป้าอยู่ไหนคะ 1,590อ่ะราคาอันนี้1,590
เหลือ 477 บาทค่ะแอด
เหลือ 477 บาทนะฮะนี่
นี่ทั้ง2 ตัวเลยไหมคะสองสีนี้เลยค่ะเหลือไม่ถึง500
อ่า
477 บาทค่ะ
นี่
โอเคค่ะ นี่ โอ้โหดีอะดีอะราคาดีมากคือ
โห
ลด 70% นะตรงเนี้ยเขาบอกว่าเป็นรุ่น X Country Never Stop Explore Active
อ่า อือหือ
แอด
อ่ะคือ
เดี๋ยวเราไปเข้าป่ากัน
ต้องกลับไปอ่านอีกรอบเลย <laughs> พอฟังเสร็จต้องกลับไปอ่านอีกรอบเลย
โอเคมีทั้งแบบของผู้หญิงผู้ชายหมดเลยนะอ่ะมากันที่
อ่า
accessory กันบ้างแอด
accessory กับตรงนี้ก็จะมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นเลยกระเป๋านะฮะกระเป๋าถุงเท้าแล้วเป็นกระเป๋าคาดอกตรงนี้ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ตรงนี้มีส่วนลด 50%นะฮะกระเป๋า
เดี๋ยวดูสักใบสิแอดดูสักใบ
สักใบขอใบนี้แล้วกันแบบให้แบบมันบ่งบอกความเป็น
ได้
Body Glove มาก
ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ราคา 1,290 บาทลบ 50% ไปเลยค่ะตัวนี้
ค่ะเหลือ เหลือ 645 บาทเท่านั้นค่ะใบนี
645 บาท
้ ใช่แล้วอุ๊ย
อ่า
อ่ะโอเคแอดขอใบนู้นขอใบนู้น
อ่ะ ขอวางครับขอ
อ่ะมานี่เอามานี่ไปหยิบเลยอ่ะได้ใช่ไหมไอ้ได้ลายลายนู่นลายลายนู่นขอลายลายหน่อยอ่ะใช่ใช่
อ่าอ่า อ่าขอกระเป๋า อันนี้เหรออันนี้เหรอ
นี่ไงอยากจะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตเราก็ต้องแต่งสไตล์ street กันหน่อย
อันนี้ ไปเล่นเซิร์ฟไปทะเลก็ได้เจ็ด
ใช่
ราคาอันนี้790 บาทอ่ะมาดูกันลด
90 ตัวนี้ลดไหมคะ
อยู่ที่30%นะ
ลดเหลือ 553 บาทค่ะ
เหลือ 553บาทนะคะอันนี้
เดี๋ยวถือให้
นี่
นี่ค่ะ นี่ซิปนะคะ ขอเปิด ขอเปิด
เปิดให้ดูหน่อย
นี่ค่ะใช
แล้วมีหลายช่องด้วยนะข้างใน่ก็ยังมีซ่อนซิปอีกนะ
ใช่ โอ้ ดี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 โอเค
อ่า
เดี๋ยวให้ตากล้อง pan ไปทางนู้นอีกนิดนึง
นี่ก็ยังมีอีกหลายแบบเลย
คือจะบอกว่าในนี้ก็มี 40%
เฮ้ย แอบเห็น 60%ก็ม
มีเยอะ มีเยอะอ่ะหยิบมาค่ะแอด
ี อันนี้60%เป็นอะไรเอ่ย
สนใจไหนหยิบค่ะเราจะซื้อค่ะ
อ๋อเป็นแบบเป็นกระเป๋าแบบนี้ คือเด็กๆนักเรียนสามารถแบบเอาไปใส่เรียนพิเศษได้นะแบบ
ใช่
อ่า นี่
อันนี้ มีขายเป็นเซต
นี่แอบเห็นว่าแมสของเขาก็มีนะเนี่ย
มีแมสหนึ่งแล้วก็ฟิลเตอร์อีกสองแพ็ค
อ๋อ ตัวนี้เขาบอกว่ามีแมสแล้วก็มีฟิลเตอร์ให้ด้วยตัวนี้เป็นราคาปกติถูกไหมคะ
อ่า อ่ะนี่ไง
ใช่ค่ะ อันนี้เซตหนึ่งเนี่ยสามชิ้นนี้99ค่ะ
อ่า
3 ชิ้น
ปกติชิ้นเดียว129
อ๋อ ปกติ 1 ชิ้น 129 บาท ตอนนี้
ตอนนี้คือ 3 ชิ้น
จัดโปร
อ๋อ จัดโปร 3 ชิ้นเหลือ
99 บาท
99 บาท
3ชิ้น99
ค่ะแอด
ใช่ได้เป็นผ้าหนึ่งแล้วก็ฟิลเตอร์อีกสองแพ็ค
ได้เป็นผ้าแล้วก็ฟิลเตอร์อีก 2
อ๋ออ่ะก็คือ
เป็นสามแพ็ค
แมสหนึ่งอันแล้วก็ฟิลเตอร์อีกสองอันก็คือเป็นสาม่ชิ้น
ใช่ใช ใช่ค่ะ
โอเคในราคา99บาท
โอเคแล้วนี่
อ่า
Body Glove เขามีถุงเท้าด้วย
ถุงเท้าก็มีถุงเท้าก็ดีนะจ๊ะนี่เป็นถุงเท้าทั้ง
ใช่
แบบทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ทั้งของเด็กก็มีอยู่ข้างๆกันเลย
ถุงเท้าราคาลดไหมคะ
อันนี้มาใหม่
โอเคอันนี้ราคาปกติเป็น New Collection นะคะ
อ่า
เพิ่งมา
360 บาท นี่
ได้เยอะแบบเนี้ยนะ360บาท
ใช่แล้ว
เกินไป
ใช่ อ่ะ โอเค
อ่ะถูกเกินเบอร์มาก
เราไปต่อข้างหลังกัน
อ่า
นี่อันนี้ สินค้าราคาจาก 1,190 บาท เหลือ 450 บาทค่ะแอด
อ่า ลดเยอะมากนี่นี่นี่ไม่ต้องกางเลยเขามีกางไว้ให้แล้วตรงนี้
มา ใช่
คือมันเป็นกางเกงแบบสเวตเตอร์แบบนี้
โชว์อ่ะสีนี้
นี้
ขอสีอื่นสิแอด สีอื่นสิ
สีอื่นก็มีนะนี่เป็นสีก่รมแถบข้างๆเป็น
นี ใช่
สีส้มขาวนี่แบบสายสปอร์ตนะแบบสายออกกำลังกายอะไรเงี้ย ต้องมี
ใช่ แอดย้ำอีกทีนะว่าโปร
เฮ้ย
Mid Year Sale อะลดถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ
อือหือ สิ้นเดือนนี้เท่านั้น
แอดโชว์สิ
นี่
อันนี้เดี๋ยวนะ มันเป็นของผู้หญิงเนาะ เป็นกางเกงอ่ะลองเอาลงเอาลงสิ
มัน เป็นกางเกงแป๊บหนึ่งนะสักครู่
ใช่แล้วใช่แล้วอ๋อนี่สีน่ารักมากแอด
มันเป็นกางเกงแบบนี้ นี่ น่ารักไหมน่ารักเนาะ
อุ้ยน่ารักอยากซื้อ
อ่า
โอเค คือเมื่อกี้ก็จะดูเป็นทรงผู้ชายนิดนึงอันนี้ก็จะเป็น่ผู้หญิงนะคะ
ใช
มาต่อกันเลยค่ะ ขอตากล้อง เดี๋ยวทางซ้ายนิดนึง
อ่าอ่าอ่า อ่า
นี่นะคะ ก็เป็นเสื้อ Basic Dry Cool Polo นะคะ
ใส่ออกกำลังกายก็ได้
ใช่เลย 295 บาทแอด
ราคา 295 เฮ้ยแล้วมันแบบแล้วคือมันเป็นผ้าที่แบบสามารถระบายอากาศได้ดีมาก
ใช่ บอกก่อนนะ แล้วเขาบอกว่าจริงๆ ราคาเต็มเขาอยู่ที่ 960 บาท เหลือ 295 แอด
โอ้ เฮ้ยต้องมาจัดนะต้องมาจัดนะ
ใช่
คือลดเยอะมาก
หุย
นี่
ผ้าดีอะนี่เขย่าเขย่าให้ดู
นี่ผ้าดี
<laughs> คือมันนิ่มมาก
มันพริ้วจริงๆมันพริ้วจริงๆ
ใช่
ใส่ออกกำลังกายเนี่ยคือแบบตอบโจทย์มากๆเลย
โอ้ ใช่ ใช่เดี๋ยวขอตากล้องย้อนไปนิดนึงเห็นราคาเขาดีเสื้อ
อ่า
ตัว และตัว 990 บาทน่าจะเป็นรุ่นผู้หญิงเนาะ
เป็นอ่า เป็นใช่ใช่เป็นรุ่นนี้ มีหลายลายด้วยนะ
เป็น hoodie นะคะ
นี่
จากปกติ 1,290 บาทแอด
อันนี้สีพีชเลยนี่
ใช่นี่ใครชอบสีพีชนะคะนี่ต้องตัวนี้เลย
อ่า ใช่ฮะเหลือแค่990นะที่เห็นอยู่กันตอนนี้
ค่ะ ใช่รีบมาช็อปกันนะคะถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นค่ะ
อ่า
มาต่อกันค่ะซ้ายมือนี่เลยค่ะ Sport Casual Cool Tex Jacket
อ่าตรงนี้ลด 50% ป้ายใหญ่ๆตรงนี้กันไปเลย
ใช่แล้ว ใช่ค่ะอ่ะเรามาดูตัวนี้ก่อนละกัน
อ่า
สีคิวมากเลยค่ะตัวนี้เดี๋ยวนะ
อ่า
แอดหาราคาก่อนนะ
ราคาอยู่ที่เดี๋ยว1,290 บาทจ้ะ
ค่ะ
เหลือแค่645 บาทเท่านั้น
เดี๋ยวแอดหมุนให
เฮ้ย
้ น่ารัก
คือลดกันทั้งร้านเลยอะอยากได้แต่ใส่ไม่ได้
แอดอยากได้ไหม <laughs> ใส่ได้สิอย่างเรา
อ่า
นี่เป็นเสื้อยืดบ้างนะคะ
นี่แบบกลับมาดูที่เสื้อยืดบ้างมีสองลายตรงนี้
นี่ใช่ราคาเต็มนะคะเดี๋ยวนะอันสีเขียวนี่ก่อนราคาเต็มอยู่ที่890 บาทค่ะ
อ่าฮะ เหลือแค่445 บาทอ่า
นี่แอดหมุนให้ดูนะ
445 บาทนะจ๊ะที่เห็นอยู่ตอนนี้
ลด 50% แล้วก็อีกตัวนะคะตัวนี้เดี๋ยวนะแอดหาราคาก่อน890เหมือนกันก็เหลือ
ก็ อ่า 445 บาท
ใช่ คอวีนะคะใส่สวยๆเดี๋ยวนะแอดหาเพิ่ม
อ่า เราดูสิดู
แขนยาวกันบ้างแขนยาว
แขนยาวแขนยาวเท่าไหร่เอ่ย
ราคาเต็ม890เหมือนกันก็ราคาเดิม
อ่าก็เหลือแค่ 445 บาท
ใช่โอ้สวย
เอ้ยมันดี
ใช่แล้วจริงๆเมื่อกี้เสื้อฮูดอะไม่ได้แขวนไว้อยู่จริงๆมันมีหลายสีนะอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ ใช่
นี่1,290เมื่อกี้เหลือเท่าไหร่นะ645 บาท
645
โอเค
ลดเยอะจริง
ใช่เราไปทางซ้ายกันบ้างแอด
ๆ ไม่เสียแรงเลยที่เดินเข้ามาในร้านนี้เพราะว่า
อะไรคะ ใช่ไม่เสียแรงแต่เสียเงิน
ไม่เสียแรงแต่ต้องเสียเงิน
<laughs> ใช่อะมาต่อกันตรงนี้ค่ะป้าย70มาอีกแล้วนะคะสำหรับ
อ่า
S Country นะคะนี่เลยค่ะลด 70% นะคะ
ลด 70%ขอหยิบมาสักตัวสิเอา
อันนี้สิวิงวิงไหม
มาดูสิว่ามันลดได้เท่าไหร่
อ่ะตัวนี้ราคาเต็มนะคะอยู่ที่
1,090 บาท
90ค่ะ
เหลือแค่370 บาท
นี่
โอ้โทษทีเหลือ 327 บาท
อะไร 327 โอ้ถูกยิ่งกว่า
อ่า
เอ้ยต้องซื้อ
ถูกยิ่งกว่า
นี่แล้วเราก็ใส่คู่กันนี่ไง
นี่ ใช่มันเป็นคอลเลกชันเดียวกันหรือใครจะ match กับอีกสีก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันก็แบบ
ใช่นี่ ใช่เดี๋ยวนะ
สีจะไม่โดดเลย990อ่ะ
กางเกง
เหลือแค่297บาท
อุ้ยแต่ละ
ว่าไป
แอดอยากซื้อ <laughs> แอดอยากซื้อแล้ว
297บาท
แอดตายละตายละแบบนี้ต้องมานะคะ
เฮ้ย
นี่อ่ะเสื้อตรงนี้ก็น่ารักแอดขอโชว์แบบก่อน
อ่า อ่า 890 890เหลือเท่าไหร่นะ
890นะคะ
เหลือ267บาทเราไปอยู่กันไหนมา
ใช่ นั่นน่ะสิอันนี้ด้วย
ซึ่งโปรนี้จะมีถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ
สิ้นเดือนนี้เท่านั้นค่ะนี่
อ่า
ตัวนี้ราคาเต็ม 1,790 บาทค่ะ
1,790 เหลือแค่ 537บาท
เดี๋ยวแอดหมุนให้ ใช่ผ้าดีมาก
537 บาทเท่านั้นย้ำ
สีน่ารักด้วยนะคะ
แล้วก็ย้ำอีกทีว่าโปรจะหมดแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เดี๋ยวให้ตากล้องแพนนะคะ
อ่า
ย้ำอีกทีนะคะที่ร้าน Body Glove ชั้น G สาขา Central Plaza เชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะคุณลูกค้าสนใจสินค้าตัวไหนดูราคาไม่ทันนะคะแคปมาถามแอดได้ค่ะที่ @central_airport ค่ะ
อ่า อ่า
โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นอีกทีหน่อยค่ะขอตากล้องแพนไปที่เสื้อยืดนะคะลดเท่าไหร่นะแอด
อ่า ตรงนี้ลด50%
50% นี่
นี่
แพนให้คุณลูกค้าดูกันนะคะว่ามีแบบไหนกันบ้าง ส่วนมากเหลือตัวเท่าไหร่คะตรงนี้
เป็นเสื้อยืดแบบสไตล์แบบ Body Glove กันเลย
445 ค่ะถ้าของผู้ชาย 480 ราคา
อ่า
อ่า
เดียวกัน
ผู้หญิงส่วนมากจะเป็น445 ผู้ชายจะเหลือประมาณ 480 นี่
อ่า อ่า โอ้ราคาดีอ่ะ
ใช่แอดเลือกมาสักแบบสิ
ตั้งแต่เข้ามา ตั้งแต่เข้ามาถึงเนี้ยยังไม่เจอสินค้าแบบราคาแบบ1,000อะ
อะไรคะ ก็บอกเลยว่าร้านนี้ตอนนี้เขาแทบจะลดทั้งร้านเลยค่ะ
เออ นี่
นี่พิเศษพิเศษเลยช่วงนี้
นี่สวยไหมนี่ลายเขาสวยนะ
ค่ะ สวยจริง
นี่ เขาเป็นลายแบบลายกราฟิกนะจ๊ะ
ใช่ใช่
อันนี้
อ่า
อันนี้แบบออกแนวเวอร์ซาเช่นิดนึง
อ่า
อันนี้ขอดูสีแดงอีกทีเพราะมันสีมันเตะตาจริงๆอ๋อสีแดงก็สวย
ยังไงคะแอด อ่า
สีแดงมันจะตัดด้วยแบบเป็นแบบเท็กซ์สีทองอะไรอย่างงี้
ค่ะ
เออดีอ่ะแบบใส่ช่วงตรุษจีนเหมาะเลย
อ่า นี่ซื้อเก็บไว้ได้นะ
ต้องซื้อเก็บไว้ต้องซื้อเก็บไว้แหละเพราะว่าราคานี้มัน
อ่ะ ใช่ ใช
ลดจริ่งๆ
อ่ะมาตรงนี้กันบ้างนี่
อ่า
Body Glove เขามี accessory อยู่ซ้ายมือค่ะตากล้องนี่กระเป๋าตังค์ขอเปิดนิดนึง
นี่ กระเป๋าตังค์มา
นี่
ลดเท่าไหร่นะคะ
ขอสีนี้เลยค่ะ
10%กระเป๋าตังค์ลด10%นะคะตอนนี้
10% อันนี้590 บาทเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือแค่531บาท
ใช่ค่ะนี่ข้างในนะคะ
เป็นราคาเดียวกันหมดเลยใช่ไหมอ่า
อ๋อเป็นราคาเดียวกันหมดเลยนี่
อ่า
นี่ใครชอบสีเหลืองนะคะนี่สวยเลย
เฮ้ยสวย
แวะมาดูกันค่ะ
และใช้ได้นานด้วยนะกระเป๋าเงินเนี่ยจะบอกให้
ใช่ใช่ แอดขอหยิบเสื้อหน่อยมันไม่มีโชว์แต่อยากหยิบเพราะดูแล้วน่าจะสวยแน่ๆเลยแน่
อ่า อ่าสวย
สวยจริงเดี๋ยวนะ
ดู ลายเขาจะอยู่ด้านหลังนี่ไง
เราจะถือไงดีอ่ะแอดถือฝั่งนู้น
อ่า
อ่ะนี่พอดีเราไม่มี
อ่านี่
นี่อันนี้นะคะ
ไม่มีมันไม่มีตัวที่แขวนไว้อ่า
ตัวนี้ราคาเต็ม 1,390 บาทมีฮูดค่ะ
อ่า
ลด 20% เหลือ 1,112 บาทค่ะ
1,112 บาท นี่เจอแล้วนะตั่วที่
ใช
1,000 up แต่ยังไม่ถึง
ใช่
1,500 นะ
ใช่ อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปขวานิดนึง เมื่อกี้มันไม่มีสีน้ำเงิน
ใช่
แอดชอบสีน้ำเงิน แอดก็เลยหยิบมา
นี่สีชมพูก็มีข้างหลังลายเขาอยู่ข้างหลังนะฮะ เป็นลายแบบ
ใช่ใช่นี่
สกรีน Body Glove ใส่ออกกำลังกายอย่างงี้เป็นแบบสาว
น่ารักอ่ะ
sport girl อะไรอย่างงี้
จะใส่เล่นเซิร์ฟสเก็ตก็ได้นะแอด
นี่ใช่ใส่ได้นี่ แล้วผ้าเขาแบบเป็นไม่ได้เป็นผ้าหนาเป็นผ้าที่ระบายอากาศนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่แบบไม่อมเหงื่อ
ใช่ค่ะ
อ่า
โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่
ตรงนี้ลด 20%
เดี๋ยวนะ ตรงนี้เมื่อกี้เรายังไม่ได้มาเนาะ ใช่ใช่เลยไม่ได้มา
ใช่ตรงนี้ยังไม่ได้มา นี่สำหรับใครอยากแต่งตัวแบบ
อ่ะ
casual สบายๆ แบบลายไม่เยอะนี่ ตรงนี้เลยราคาเป็นแบบเป็นเสื้อทีเชิ้ตนะฮะ ราคาแค่ 295 บาท
95 บาทนะคะ ใส่ง่ายๆ สบายๆ จะอยู่บ้านหรือว่าไปชิลร้านกาแฟได้หมดเลยค่ะ
ใช่ แล้วสีเขาแบบเป็นสีสวยนะแบบ
มีหลายสี ใช่ เป็นโทนแบบพาสเทลนิดนึง
ใช่เป็นพาสเทล
สบายๆตานะคะ
ใช่ฮะ แล้วก็
ค่ะ
นี่แอบมาตรงนี้เห็นเป็นแบบ
อันนี้เหรอ
คู่กันนี่ขอหยิบมาสองอันเลย
นี่แอดชอบสีฟ้าอีกแล้ว
เพราะมันเป็นสี cotton candy
ชอบอ่ะ น่ารัก อ่ะ
แปด
อันนี้คือราคาลดแล้วใช่ไหมอ่ะ
อ่า
ราคาเต็ม 1,190 เหลือ
เหลือ
890 บาทค่ะ
890 อ่า
นี่สองสี
นี่ อ่ะ
น่ารัก เดี๋ยวหมุนให้นะคะ อันนี้ด้านหลัง
นี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เป็นแนวเป็นเสื้อแบบแนวโอ
ใช่ค่ะ
s คูลอ่า
นี่ แล้วก็มีหลายสีนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องมาแพนตรงนี้ก่อน
รู้เลยว่าเป็นเพราะว่ามาถึงหยิบเลยสีชมพู
โอเคค่ะแอด <laughs> ได้ เดี๋ยวนี่นะ
อ่า
ไลฟ์เสร็จนะ เราต้องมาช็อปกันอีกละ
ไลฟ์เสร็จต้องช็อปเพราะว่าราคาดีจริงๆอ่ะที่พูดไว้ตรงนี้เป็นโซนของผู้ชายฮะ
ใช่ อ่ะ ตรงนี้มาเมื่อกี้ก็ที่เราพากันมาละ ใช่ค่ะ 395 บาทนะคะสำหรับเสื้อโปโล อ่ะ เรามาโซนสุดท้ายของร้านนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ
อ่า
นี่เลยใครที่ชอบสีเหลือง yellow นะคะ
นี
น่ี่ Sport Casual นะคะทั้ง
สีเหลืองเขาก็จะออกแบบสีเหลืองมัสตาร์ดนี้อ่า
ใช่ใช่นี่นะคะ ตัว hoodie ตรงนี้นะ เดี๋ยวแอดหาราคาแป๊บหนึ่ง
ขอดูหน่อย
ตัว hood ตรงนั้นนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 1,390 บาทค่ะ
ลดแล้วเหลือลด20%นะฮะเหลือแค่1,112 บาทเท่านั้น
นี่เสื้อตัวนี้นะคะ
อ่า
สวย นี่ตรงนี้เขาเหมือนจัด grouping เป็นสีเหลือง่ให้ค่ะ
ใช
นี่ใครที่ชอบสีเหลืองนะ
อ่ะ grouping สีเหลือง สีเหลืองของ Body Glove นี่ไม่เหมือนสีเหลืองกับของแบรนด์อื่นนะ
ต้องมาดู ใช่ เพราะว่าแบบเป็นสีของเขา
เขาจะแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาใช่ฮะ
นี่ตัวนี้ก็เป็นเสื้อ เขาเรียกว่าเสื้ออะไรนะ อันเนี้ยผ้าเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นแบบใส่ออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวแอดดูแป๊บนึงนะ
ใช่
แอดดูแป๊บนึง แอดก็กลัวจะพูดผิดไหมรู้ว่ามันเป็น dry cool technology
นี่ไงนี่ไง เป็นไดคู
แต่ dry cool จริงๆนะเนี่ย
ใช่เพราะว่าแค่จับเนื้อผ้าก็รู้แล้วว่าแบบเป็นเนื้อผ้าที่แบบระบายความร้อนในตัวเราได้ดี
นิ่ม ใช่ใช่เดี๋ยวให้ตากล้องไปดูทางโน้นอีกนิดนึงนะโอ้
อ่านี่ อ่า
นี่ตรงนี้ก็มีอีกหลายแบบนะคะ
นี่ อา
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปข้างหน้าอีกนิดนึงละกัน เรามาย้ำกันอีกทีดีกว่าค่ะแอดว่าโปรเป็นยังไงบ้างคะแอด
ใช่ครับ โปรนี้นะฮะ โปรนี้เป็น Mid Year Sale นะฮะ ลด 70% ทั้งร้านเลย
ค่ะ ค่ะลดสูงสุดลดสูงสุดค่ะ
สูงสุด 70 ลดสูงสุด 70%ทั้งร้านไม่ใช่ 70% แค่นี้ก็ถูกมากแล้ว
ไม่ได้ลด 70% อ่า ใช่ นี่นะคะ มีทั้งราคา one price นะคะ
อะฮะ
350 395 นะคะแล้วก็ลด
อา
20 30 60 70% มีหลายราคาเลยแอด
ใช่ อา
ถึงเมื่อไหร่คะแอด
ถึงแค่สิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้น
กรกฎาค่ะแอด
โอ๊ยตอนนี้เราอยู่เดือนอะไรนะ
กรกฎาค่ะแอดแอดอย่าหลงอย่าลืมค่ะ
กรกฎาแล้วเหรอ
เดี๋ยวลูกค้าผลเอาใหม่ค่ะแอด
อ๋อตายแล้ว เอาใหม่เอาใหม่อะ อะ
เมื่อไหร่นะคะ
โปรนี้ถึงแค่สิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ 31 กรกฎาคมนะคะ
ใช่ ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งเดือนแล้วนะ
สิ้นเดือนมาช็อปก็ได้
ต้องรีบมาแล้ว
ใช่เผื่อสีหมดไซส์หมดนะคะแวะมากัน่ค่ะ
ใช
ที่ Body Glove ชั้น G สาขาเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ
อา โอเคครับ
ใครสนใจตัวไหนก็ทักแชทมาถามแอดได้ค่ะ ที่ @central_airport ค่ะ
อา โอเคสำหรับวันนี้ค่อนข้างที่จะแบบเสียทรัพย์ไปเยอะมากแล้ว อา
ใช่ วันนี้ต้องมีได้ซื้อแน่นอนอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จเราก็จะเข้าไปดูกันเลย
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่กับสินค้าราคาป้ายแดงนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโปรโมชันดีๆ แล้วก็สินค้าเด็ดๆร้านไหนนะครับก็ติดตามเราไว้กัน ในเพจ
ใช่ค่ะ
เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตของเราได้เลย
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
อะฮะ
เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ